สวัสดีค่ะได้มากฐินบ้าน
มีตาอายพี่น้องเลย เดี๋ยวเบิ่งมาแล้วอ่ะคู่จริงมาไปคู่จริงไหนคู่จริง ไอ้คู่จริงใส่กระโปรงคอยจะเมาบ้านขึ้นรถมาเนี่ย อืม
ขอตั้ง
คู่จริงใส่กระโปรงอยู่บ่เจ้า อ่ะเป็นยังไงนั่นก็นั่งล่ำไปได้แล้ว อาบน้ำอาบใน ล่างออกแน่สนนองหน่อยเลยแตกเขือไปติดใจไป โอ้ยใส่ถุงเท้าได้เด้อ โอ้ว่าดินใจแถวในหลายแต่มันจะเข้าตีนแตก ล่างใส่ถุงเท้ามาน้ำแดงใส่เกือบมาน้ำป้อม อ่ะพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งน้อยนี่เตรียมนะเฮาอาจารย์จะรินเฮา เทียบเสียงจังหน่อยแรงๆเขาออกกันรอบดึกมานักร้องเขาสิมาญาติเขาร้องก่อน เขาต้องดึงแต่เว้นก่อนเขาจะไม่เว้ยมาญาติไป ผู้ใดมากก็ลงซื้อทั้งพี่ละครับพี่น้องอ่ามืออื่นจำพบจอดอีกที่นึงว่าจะเท่าไหร่เดี๋ยวไปการฟ้อยไปหอยไปให้แม่จอนก่อน นะครับสาธุน้ำเพลินก่อนแม่จอนก็ดีพร้อมก็หมอนเงินอีกสองร้อยบาทอ่ะ หายป่วยหายไข่เด้อแม่จอนเด้อ ครับอยู่ดีมีแห้ง แม่จอนก็ดีอืม เป็น โรค ประจำติดตัวมาหลายปีนะครับแต่ก็ ทุเลาอยู่นะครับแต่บ่นักไปดอก กะซ้ำนี่ยิ้มเปื่อยๆอยู่ดอก แม่ย่างบ่ได้ก็มีพลขับพาไป อยากทำบุญพอนะมาพี่น้องเราก็ดีด้วยกัน อืมเราก็อยากมาคือกัน ยินข่าวว่าพระอาจารย์สันเฮ็ดกฐิน มาเราก็ดีครับแต่ผัวพาขี่รถมาย่างบ่ได้ นะครับนึงหันละ อืมคือแม่ย่ายนี่แหละนั่งเคี่ยวหมากอยู่นี่แหละเจ้า เออเกี่ยวบ่เกี่ยวจะจีหัวจันยอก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 อยู่อยากได้บุญกับบ้านแล้วก็ดี เออต้มมันถือป๋องนี่แหละน้ำหมากเลยเออเออเว้ย อยากเกี่ยวโยมากก็ดีเออ โอ้ย เออว่าลืมบ่มากเลย ก็มีเขียวเกาะ ที่ยังก็เขียวจังดีเนาะเอ้ย เท่าแล้วเขียวว่ามีแล้วว่าลิเลียลิเลียขืนหลด
บ้านศรีสมพร
เอา จักปีละยาย
<coughs> ตำบลสามแยก
แปดสิบหกปี
อำเภออะไร
โอ้ ไม่ธรรมดาตัวใหญ่
อำเภอ อำเภออะไรฮะประกาศ <laughs> บ้านศรีสมพร
แปดสิบหกปียังมาทำบุญได้อยู่เราอ่ะ
ตำบลสามแยก
ขาออกขาว่าอย่างดีแต่ว่าใจดี ใจยังสุดประเสริฐยอดมนุษย์คือแม่ใหญ่จันนี่นะมาเอาบุญนะครับ อ่าอ่ะอันนี้ก็สาธุนำแม่ใหญ่เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยสาธุนำคุณแม่เด้ออ่ะอยู่น้ำลูกน้ำหลานเขียวว่ามีกระช่างดอกใจแล้วไง
ได้หน่อไม้มาร่วมสี่ถุงนะคะ
อืม ขายางบ่ได้กระช่างให้ลูกผ้ามากับมาลูกหลานมานำเพิ่นกับผมเออแม่ใหญ่ยับไปได้บัดแม่ใหญ่ยังไงบัด เออแม่ใหญ่จัน แม่ใหญ่จันเออแม่ใหญ่จันแม่ใหญ่ เออมันเลยผู้เขียนชื่อบ่ชัดเจนว่าใดไม่ใช่จันโลคำเนาะนั่นแหละเงินห้าร้อยบาทครับหมอนครับศาสตร์ครับที่เพิ่นมา อืมสองร้อยบาทก็หมอนลูกหนึ่งไม่ใช่เพี้ยน ไม่ใช่เทียน นี่แหละค่าคำหมากอะไรเชี่ยนว่าฉันว่าเชี่ยนโลกก็บ่ชัดเจนเนาะ โอ้ยข้าว่าไม่ใช่เทียนแล้วว่ะ ครับสุกุลอ่ะสุกุลนี่ อ่าเป็นนามสกุลของผอที่รวัดสุกุลเด้อยู่เรื่องเก่า โรงเรียนมันขึ้นมอนี่ได้ตะกี้ได้ อ่าสุกุลนี่นะครับ
กินข้าวอีกแล้ว
อาจจะเป็นเครือญาติกันทั้งไม่ใหญ่อยู่หรอก นามสกุลนี่เอ้าบ่ละกะเที่ยว ไปกวาดไป
มากินข้าว
หอยไปแขนให้แม่ยายจอนก่อน
เอายายพอกินข้าวเหรอ
แม่ยายหนูจอน บักนัดน้ำหน่วยหนึ่ง บักนัดมันสุกแล้วบ่ไปนี่
มากินข้าวกันนะคะเดี๋ยวได้อาบน้ำ เตรียมตัว
แต่มันสุกข่อยขอยานมันเทียเบิ่งเด้อข่อยเที่ยวผ้าพาเบิ่ง
<laughs> ดูพิธี
ไปไว้ข่อยยานมันเทียอย่าแต่ว่าอย่ามันโดนที่หัวก่อน เอ้ย การปล่อยน้ำ ข่อยที่หอยไว้มุมๆมาเด้อจะมาแนมก็เด้อการคืนข่อยสิบูเจ้าอยู่เจ้าบาท เนี่ยข่อยมักไฟ
ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
เนี่ยข่อยมักไฟขวดข่อย